ถึงของคุณวัชรีบ้างคุณวัชรีนี่เป็นอัมพฤกษ์เหรอฮะ
ค่ะ เป็นอัมพฤกษ์ค่ะ
เป็นเพราะสาเหตุอะไรครับ
เอ่อ สาเหตุคือ น่าจะประสบอุบัติเหตุนะคะ
อ๋อมีอุบัติเหตุ
ค่ะ
ครับ
ขับเอ่อ
แล้วตอนนั้นอุบัติเหตุเป็นยังไงช่วยช่วยเล่า
ขับ ขับรถชนเสาไฟฟ้า
ขับรถชนเสาไฟฟ้าไปชนมันทำไมฮะ
ค่ะ <laughs> ก็
ชนเองหรือว่าเป็นคนขับเอง
ชนเองค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นคนขับเอง
ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุตรงไหนฮะ
ก็คือมันมันไม่มีไม่มีไม่มีเลือดไม่มีอะไรนะคะ ก็คือเราก็เห็นว่าปกติ
ครับ
ก็คือไม่เป็นอะไรแล้วอยู่ๆมาประมาณสักห้าเดือนหกเดือนอย่างเงี้ย ก็คือเริ่มเริ่มชาชาข้างขวา
ครับ
ชาชาแล้วก็
ซีกขวา
เอ่อซี่ขวาค่ะ แล้วก็น้ำมันจะไหลออกมาจากตาอย่างเงี้ย แล้วก็ตางจมูก ไหลไหลแบบ
ไหลเองแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ แล้วพยายามเอาเอาผ้ามาเช็ดอย่างเงี้ยมันก็ไหลไหลแบบเป็นน้ำอ่ะตอนแรกก็คิดว่าเป็นน้ำมูกน้ำตา
ครับครับ
ไหลมาเอง แล้วก็เริ่มชาชาลงเรื่อยๆ แล้วก็มือก็ไป
จากศีรษะลงมา
ใช่ค่ะ จากศีรษะลงมา
มาแขน
แขนแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็พยายามไปไปนวดแผนโบราณ แล้วก็ซื้อยาเขาบอกเป็นเอาไปหาหมอก่อน ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเพราะเราเครียดแล้วก็ให้ยาขยายหลอดเลือดมากิน
อืม อือหืออือหือ
แล้วก็กินไปกินมาก็มันบรรเทาปวดแล้วก็ปวดขึ้นเรื่อยๆ ก็พอหมดก็ไปหาใหม่บอกคุณหมอบอกไม่หายหมอบอกว่าสงสัยมันเป็นต้อต้อในตาหรือเปล่าข้างขวาเนี่ย ก็ก็จะไปทีนี้พอ
อ๋อ
ก็กินยาอีกก็ไม่หาย ก็ไปหาหมออีกคนนึงหมอก็บอกว่า เออ น่าจะเป็นเพราะเราเครียดมาก
ยังไม่มีใครบอกว่าเป็น
ยังยังไม่มีค่ะ ก็ซื้อยาอ่ะแล้วก็ก็ให้เขาให้ยามากิน แล้วก็เส้นเลือดมันจะปูดปูดข้างข้างขวามือก็หลังหูเนี่ยค่ะ
คลำนี่รู้เลย
คือมันเส้นใหญ่มากอะค่ะ ขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วว่าอย่างงี้ทีนี้แฟนก็เลยพาไปหานวดก็สงสัย มันก็ชาไปเรื่อยๆอะค่ะ ทีนี้ไปหาหมอก็บอกสงสัยมันจะชาไปเรื่อยๆจะเป็นอัมพฤกษ์แน่ๆนวดพาไปนวดทุกที่เลยอะค่ะ
สุดท้ายแล้วหาหมอไหมครับ
สุดท้ายก็ไม่ไปหาหมอก็ไปนวดอย่างเงี้ยค่ะ
นวดอย่างเดียวเลย
นวดแล้วก็กินยาเขาก็ให้ยาสมุนไพรมายาลูกกรยาที่เขาว่าจนเพื่อนบอกว่าไปฝังเข็มดีกว่ามั้ง
อืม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 
ก็บอกว่าไปฝังเข็มจะดีเขาบอกว่าแล้วมันจะดีขึ้น
อืม
ทีนี้ก็ไปนวดนวดทีนี้ก็ ไปนวดก็คือไปเจอร้านร้านนวดเขาเขาจะมีแบบพวกไบรท์พวกซีเบตพวกไอ อะไรอะอ่าบีม แล้วก็ เขาบอกแนะนำให้มากินดูว่ามันดีต่อสุขภาพนะเขาบอกก็ลองมากินแล้วก็มาศึกษาในเว็บด้วยว่าเอ๊ะมันมันเป็นยังไง
อืม ครับ
ก็กินกินเช้าสองเย็นสองกินเรื่อยๆค่ะพยายามกินอยากหาย
คือเข้าใจว่าอาจจะไปหาหมอในโรงพยาบาลเล็กๆ
ค่ะ
ซึ่งเขาอาจจะไม่มีเครื่องมือตรวจที่ทันสมัย
อืม
คือถ้าประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดอาการชาแบบนี้นะ มีอาการผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ควรจะไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆ ที่เขามีเครื่องมือ
ครับ
แล้วก็เล่าอาการให้เขาฟังว่าเคยประสบอุบัติเหตุหรืออะไรยังไง แล้วมันเกิดการชา ซึ่งอย่างเงี้ยเขาอาจจะทำ ซี ที สแกนดูที่สมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ก็มีอาการบวมน้ำด้วย
ใช่ค่ะเอ่อบวมน้ำนี่เป็นเอ่อเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ
อ๋อเป็นมาตั้งแต่เด็กบวมยังไงฮะ
ค่ะ ก็คือมันจะบวมอย่างไปโรงเรียนเนี่ยจะรู้เลยก็ต้องใช้ผ้าผ้าเช็ดตัวเนี่ยพันคอไว้แล้วก็นอนนี่ต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะนอนแบบหลับสบายอย่างนี้ไม่ได้
นอนราบไม่ได้
นอนราบไม่ได้แล้วก็
ต้องชันศีรษะขึ้น
ใช่ค่ะมันบวมบวมแล้วทีนี้พี่สาวจะแบบไปหาซื้อยาพวกแบบลดบวมลดอะไรอย่างเงี้ยให้ตลอดให้กินตลอดเลย
อืม อืมอืม โอ้นี่คนไทยเรานี่แข็งแรงมากเลยนะฮะซื้อยากินเองได้ตลอดเลยนะเออ
แล้วแล้วแล้วกินกินทีนี้แบบว่าเอ่อสุดท้ายมาก็พอดีมีแฟนเราก็ไม่อยากให้แฟนก็รู้ว่าเราเป็นบวมเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
ก็ไปแอบซื้อยาไปแอบซื้อยาแบบว่าเอ่อไอ้ขับปัสสาวะไดคอไทด์เอามากินพกตลอดเลยค่ะ
โอ้อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็กินกินทีนี้แบบพอพอเอ่อพอจุดนั้นก็คือลืมพอเป็นอัมพฤกษ์ก็จะลืมลืมตรงที่ว่าบวมทีนี้มาหาหายาพวกอัมพฤกษ์อย่างเดียวไปนวดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้
อืม คือตัวบวมก็ไม่สนละตอนนี้มาดูเรื่องอัมพฤกษ์
ไม่สนแล้วค่ะ ทีนี้เขาก็ถามว่าไปไปนวดนวดปุ๊บเขาก็เอออย่างทรงผมเนี่ยเพื่อนจะถามว่าโอ๊ยตัดผมเซ็ตเท่จังเลยบอกที่จริงไม่ใช่หรอกเวลานวดนี่เขาลำบากเวลาเขาเขาใช้น้ำมันนวดอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นข้างขวาใช่ไหมคะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปตัดให้มันเลี่ยนไปเลย
<laughs> แต่จริงๆผมผมก็นึกว่าเป็นทรงที่แบบออกแบบไว้
อ๋อไม่ใช่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือเวลาเขาจะนวดก็ต้องใช้ยาหมองอะไรที่มันแรงๆนวดเข้าไป
อ๋อฮะ
ก็เลยต้องไปตัด
ก็เลยต้องตัดผมทรงนี้
ค่ะเพราะว่าผมมันหยิกไงคะ
โอ
ผมมันหยิก้มากก็ตัดทรงนี้เลย
ก็เลยกลายเป็นเท่ไปเลย
ค่ะแล้วทีนี้เอ่อกินเนี้ยกินตลอดกินเพราะว่ากินอยากหายกินสองเช้าสองเย็นสองเช้าสองเย็นสอง
อันนี้คือมารับประทานบิมละ
ค่ะก็รับประทานบีมเรื่อยๆทีนี้เอ๊ะลืมไปเลยว่าไอ้ไดโคไทมันอยู่ตรงไหนเนี่ยปกติต้องพกตลอดค่ะ
อะไรนะฮะ
พวกไอ้ยาขับปัสสาวะอะค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
ก็ กินจนลืมว่ามันอยู่ตรงไหนปกติต้องซื้อพกในกระเป๋าเนี่ยต้องพกตลอดวันไหนดื่มน้ำเยอะๆนี่จะต้องบวมบวมมาก
เดี๋ยวผมเรียนถามอาจารย์เป็นความรู้นะฮะว่าไอยาขับปัสสาวะนี่ทานบ่อยๆได้เหรอฮะ
ก็ไม่ดี คือยาขับปัสสาวะเนี่ยนะคะมันจะเป็นยาสำหรับใช้ในโรคความดันโลหิตสูงเป็นยาอันดับแรก ถ้าความดันโลหิตไม่สูงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะคือมันจะไปลดปริมาณ
อืม ครับ
ของเลือดที่หรือของเหลวในร่างกายมันก็จะทำให้ความดันลดลงได้นะคะ
อืม ครับ
หรือเขาจะต้องใช้ในกรณีที่ มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายปัสสาวะทานน้ำเยอะหรือเปล่าคะ
หนูปกติชอบทานน้ำแต่ทีนี้ว่าพอมันบวมเราก็พยายามลดน้ำลงเพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งเราดื่มมากๆมันยิ่งบวมมาก
อื ม
คือกำลังสงสัยว่าบวมเนี่ยบวมจากการแพ้หรือเปล่า
เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
คือไตทำหน้าที่ขับปัสสาวะ
อืม
ทีนี้ถ้าไตไม่ผิดปกติก็น่าจะขับถ่ายปัสสาวะได้ปกตินะคะ
ครับพอบิมไปแล้ว
ก็เดี๋ยวนี้ต้อง ทานตลอดเลยค่ะแล้วแล้ว
ทานทานยังไงฮะเช้า
เช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
ใช่ค่ะ
นี่ทานมานานแค่ไหนแล้วครับ
อืมประมาณนี้ก็กระปุกที่สี่แล้วค่ะ
กระปุกที่สี่แล้วคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ยมือที่ฉันถือไมโครโฟนเนี่ย
ค่ะ มือนี้
รู้สึกดี
ดีค่ะ
ไม่ชา
ไม่ชาแล้วค่ะ
แล้วยังต้องไปนวดอีกไหมฮะ
ไม่ไม่ได้นวดเลยเดี๋ยวนี้
อ๋อไม่ได้ไปนวดแล้ว
<laughs> ไม่ได้นวดแล้วค่ะเนี่ยผมเริ่มยาวแล้ว
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี